จะเอาอะไรไหนว่ามาดิ
ไง ฟึบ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 เนี่ยเหรอ สิบห้าหยกหยกสิบหกปลายปลายก็เลยมีสิว
ถ้าฉันไม่เคยเจอเธอยิ้มมาถ้าฉันไม่เคยได้สบสายตาตอนที่เธอเผลอตอนที่เธอเขิน ถ้าฉันไม่มีงานอยู่ตรงนั้นถึงแม้ว่าเราเป็นแค่คนอื่นไกลถึงแม้ว่าเธอไม่ดีกับฉันมากมายคงจะไม่เพลอคิดไปมากเกินถ้าไม่มีงานอยู่ตรงนี้
พยายามแล้วจะไม่คิดจะไม่คิดแต่มันทำไม่ได้เลยสักนิดเลยสักนิดอยากจะเป็นเพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ผิดที่ใจไม่ฟัง ไกลเกินที่จะคิดไกลไกลเกิน จะห้ามใจคนใกล้ตัวของเธอจะหวั่นไหว ไหนผัก <laughs> นี่ไง มีผัก เป็นผักแบบว่าแห้งๆหน่อยครับทุกคน You need to eat more vegetable นี่ไงผัก ไม่กินให้หรอก ถ้ากินต้องอ้อนก่อน พิมพ์อ้อนมา <laughs>
ฉันก็พอเข้าใจอะไรที่เธอคิด เธอก็คงไม่คิดอะไรเลยใช่ไหม
อืมอ้อนเต็มเลย อยากให้กินจริงๆเหรอเนี่ย
เธอไม่ต้องเข้าใจแค่อย่าโกรธกัน
ฉันจะไม่คิดจะไม่คิด แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักนิดเลยสักนิด เพียงแค่เพื่อนสนิทรู้ว่าไม่มีสิทธิ์ ไม่ฟัง <coughs> คนใกล้ตัวของเธอจะหวั่นไหว
ใจบ้างไหม เธอ ใกล้เธอ มากสักเท่าไร
กินข้าวกันยังครับ
เหมือนจะแสนไกล เธอวันนี้เก็บไว้
วันนี้กับข้าวจากร้าน บุญปากตึกแกรมมี่ เมนูโปรดของคือก็คือข้าวผัดกุ้ง กับมาม่าขี้เมาหมูกรอบอร่อยมากร้านนี้
แค่เพื่อนที่ดี ก็อยู่ที่ กันไป แค่ไหนที่ไม่ใกล้กันเพราะฉันเกินจะห้ามใจใกล้
อุ้ยคอกกี้ มีน้องหมาด้วยอุ้ยมีดอกกุหลาบด้วยขอบคุณครับ อันนี้เขาเรียกว่าของขวัญใช่ไหม แล้วดอกกุหลาบหนึ่งดอกถือว่าเป็นของขวัญไหมครับ เนี่ยมันมีดอกกุหลาบมาสิบหกดอกอุ้ยปูน ทำไมซื้อดอกกุหลาบให้เยอะขนาดนั้นนะครับผมจะเอาเก็บไว้ไหนเนี่ย อืมดอกไม้เต็มเลยอ่ะ ไม่มีที่ไว้แล้วเนี่ย ได้เลยนะครับจริงๆร้านบุญปากอ่ะคิดกินบ่อยมากบ่อยมากจนถ้าไปใต้ตึกแกรมมี่นะบอกเขาเลยว่าเมนูของพี่คริสพิรวัตรจบเลย เขาจะถามเลยว่า <coughs> ข้าวผัดกุ้ง แล้วจะรับมาม่าหมูกรอบด้วยไหม เพราะว่าเมนูหลักคือข้าวผัดกุ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ กินบ่อยมาก หลังๆมาคิดโทรไปที่ร้านบุญปากแล้วก็บอกว่าสวัสดีครับอันนี้คริสนะครับอ๋อได้เลยค่ะเดี๋ยวส่งให้เลยค่ะรู้เรื่องสุดยอด
ไม่รู้นานเท่าไรก็จำไม่ได้นะ
อยากฟังเพลงอะไรไหมครับเดี๋ยวกิ๊บเปิดให้ฟัง
คนที่แอบรักต่อให้ฉันให้
อุ้ยหมวกของครับ
มันก็น้อยไป
มีหนวดด้วย
คนที่รอคนที่คอยได้กันไว้คนไม่รักคือไม่รักก็ต้องเข้า
หลังจากสายตาเปิดไปแล้วอะ
คนคนนั้นไม่ใช่ฉันจะให้ทำไง
อุ้ยมีทุเรียนด้วยอยากกินเลยหมอนทองปะเนี่ย
แต่ยังไงก็คงจะต้องลา เมื่อเธอนั้นให้คำตอบมาทางสายตา ก็คงต้องยอมจำนนกับคนไม่มีใจ ยอมจำลาแม้ว่ารักสักเท่าไหร่ จะเดินว่าฉันรักแค่ไหน จะไม่ได้รัก
ใครได้ไปดูคอนเสิร์ต โฟร์ Kingdom บ้างครับ <coughs> จะบอกว่า ตอนเดอะทอย บอกว่าจะตอนแรกจะเลิกแต่งเพลงแล้วอะผมช็อกเลยนะ คือแบบ <coughs> เดอะทอยเป็นศิลปินเพียงคนเดียวเลยมั้ง ที่อายุใกล้กันแล้ว ทุกครั้งที่น้องปล่อยเพลงอะผมจะตื่นเต้นรีบเข้าแอปแดงมากเพลงอะไรเพลงอะไรมันมันปล่อยแนวไหนมา รอบนี้มันเป็นยังไงมันมีแรปรัวๆไหม ตลอด ใช่ เพราะฉะนั้นผมจะเป็นหนึ่งในกำลังใจให้น้องด้วย รอฟังเพลงใหม่ของน้องสุดๆคอน อี ดี ซี เหรอครับ <coughs> ถ้าไม่ได้ติดงานคิดไปชัวร์ อุ้ยมีหม้อสุกี้ด้วยขอบคุณหม้อสุกี้ด้วยนะฮะ เพลงขึ้นใจของน้องนุ่นนิวค่ะ <coughs> วัน นี้ นุ่นนิวเอ็กเจเจลิเดีย โหพี่พี่เจฟร้องเพลงโหดมากต้องให้เลยอ่ะ โหเจฟคือเกินเบอร์มาก
เดียวที่ยังต้องจม
เจฟคือของจริงครับเจฟคือของจริงอย่างนี้เลยครับ
เพราะฉันไม่เคยมีใคร
ดึมดึมเจฟแบบโหย
เราวันที่ฉันต้องเหงาแต่ใจ เหงาแต่ใจ เปลี่ยนไป
ลมหนาวที่ผ่านมา
เราจะเคารพกันเป็นวงกลมครับ
ใจ
ทั้งพี่เจฟทั้งพี่แจม
อยู่
อายุเท่าเรากันหมด แต่เวลาเราเจอเราจะเรียกพี่กันไว้ก่อน
เธอใช่หรือเปล่าใจเจ้าเอ๋ยหัวใจ
ให้เกียรติครับ
ยิ่งคิดถึงเขาเท่าไร ยิ่งมีคำถามที่ใจอยากรู้
ตั้งใจกินข้าวโอเคกินข้าวก่อน
จำฉันได้อยู่ไหม
ชอบเมาแล้วก็ชอบไม่กินข้าว
คนที่เคยรักกัน
จำฉันได้บ้างไหม หรือวันเวลาพาเธอให้ลืมแล้วลืมหมดใจ
เนี่ย เนี่ย ปูโต๊ะ
ลืมแล้วใครที่เคยผูกพั
ปูโตะ
น
หรือมี
บังกล้องหมดแล้วเนี่ยไอ้อ้วน
ขึ้นใจ
อืม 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 อืม
ฉันก็ยินดีที่เธอได้มีรักครั้งใหม่ ไม่หวังให้เธอยังคงเก็บใจ
ดาราหน้ากล้อง
ไว้ที่เก่า
เตรียมเช็ดชู่อะไรนะครับ
ที่อยากถามสักนาทีบ้างหรือเปล่า ที่เธอยังจำคนคนนี้
ลมหนาวที่ผ่านมา พาให้ฉันต้องใจหายเธอนั้น
วันคอนเสิร์ตเหรอครับ ผมว่าทุกคนต้องเตรียมกระดาษทิชชู่เยอะมาก
ใช่ไหม
แต่อย่างที่คิดบอกว่า <coughs> น้ำตามันมันจะไม่ได้ไหลออกจากหางตานะ มันจะออกจากหัวตา มันจะเป็นน้ำตาแห่งความปิติ
ที่เธออยากรู้
จะไปคอนน้องนุนิวไหมคะ วันที่เท่าไหร่เหรอครับอันนี้คิดยังไม่ทราบเลยครับขอโทษทีครับวันวัน
คนที่เคยรักกัน
บอกวันหน่อยสิ
ได้ไหม
หรือวัน
แก้วน่ารักนี่แก้วอันนี้
คนที่เคยรักกัน
จำฉันได้
คอน อี ที ซี วันเดียวกับคอนเจมินายโฟร์เลยเอาโอ้โหทำไงอ่ะ
ให้ลืมแล้ว
บอกพี่หนึ่งไปแล้วด้วยว่าอยากไปมากคอนพี่หนึ่งอ่ะอยากไปดูพี่ดักตีกลองมาก
ให้ผูก
พัน
หรือมีแค่
ฉันที่จำ ขึ้นใจ
นุนิวเป็นคนที่เสียงหวานหวาน
อืม
จะบอกว่าฉันจดจำวันที่เธอทำร้ายกัน เวลาเวียนอย่างนั้นเคยทรมานแต่ฉันเริ่มเดินทางเคยภาวนาแต่
คุณพีกินข้าวหมดกี่โมงนั่นดิ นั่นน่ะสิ
เธอทำร้ายดูน่าเวทนา ฉัน เจ็บวันนี้เพราะฉันยังมีเวลา Dum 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 mm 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 dum
Dress code เหรอครับ <coughs> ยังไม่ได้ปรึกษากับพี่สิงห์เลยอ่ะไม่กล้าเสนอเอง วันนี้เหรอครับวันนี้คิดสั่งกับข้าวเป็น กับข้าวร้านบุญปากใต้ตึกแกรมมี่ครับผม เมนูวันนี้เป็น ข้าวผัดกุ้ง ที่ไม่มีผักเลยสักชิ้น แล้วก็ มาม่าหมูกรอบครับ
ที่บอกว่ารักจริง บอกตัวเองหรือไงเคยทรมานแต่ฉันเริ่มเดินจาก เคยภาวนาแต่ฉัน
spoil บ้างเอาจริง บอกเขาหน่อย <coughs> บัตรยังขายไม่หมดเลยทุกคน อ๋อใช่ครับเจฟเคยเขียนเพลงให้กับพี่สิงห์ แล้วก็คุยกับพี่สิงห์ว่าโอ้โห เจฟเขียนเพลงให้พี่สิงห์ <coughs> เพลงนี้ร้องยากไปเลยเนาะ <laughs> ร้องยากมาก One two three แปะนำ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  มีคนบอกจะได้ยินเพลงสกายในคอนเสิร์ตไหมไม่ต้องคาดหวังนะฮะไม่มีแน่นอน อยากเจอมาฟินเหรอครับ มาฟิน มาฟินมานี่มาลูกมา มาฟิน มาฟิน มาลูก มีคนอยากเห็น ไม่รู้จะเรียกได้เปล่านะครับเดี๋ยวลองดู มาฟิน มาแล้ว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  มาฟินครับ มาฟิน หมูโตไม่เอาลูกอย่ากิน มาฟิน มาลูกมา มา อื
การละครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน
ม อืม
บทหนึ่งบทใน
ลูกสาวทักทายทุกคนก่อนเร็วลูก
และเธอ
ถังแก๊ส <laughs> ที่ตาไปนอนมาโอ้ย
มอบความรักแด่เธอ
เดี๋ยวค่อยไปเช็ดนะลูกนะ
หนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ
อย่าบุโตบุโตจะกินข้าวอย่างเดียวไปแล้วมาฟินไปแล้ว หมดเวลาโชว์ตัวครับ <laughs> มาฟินโชว์ตัวได้แค่นี้จริงๆ ไข่หวาน